ก็เป็นผู้ที่มีความงามเป็นเลิศอย่างที่สุด นางกินรีทั้งเจ็ดมีความสนิทสนมและรักใคร่กันเป็นอย่างมาก และในทุกๆวันปัณรสีหรือวันเพ็ญพวกนางก็มักจะบินจากเขาไกรลาสไปเล่นน้ำที่สระใหญ่กลางป่าหิมพานต์ใกล้ๆกับอาสมของพระฤาษีกัสสปะเป็นประจำ วันหนึ่ง พระเจ้านันทราชแห่งเมืองมหาปัญจานนคร เห็นว่าเมืองของตนเกิดทุกข์เข็ญข้าวยากหมากแพง ในขณะที่เมืองปัญจานครของพระอาทิตยวงศ์นั้นกลับสงบร่มเย็นและอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก พระเจ้านันทราชจึงปรึกษากับมุขอำมาตย์และปุโรหิต ว่าที่เป็นเช่นนี้คงเพราะ